สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำบทเรียนนะครับกลศาสตร์ของไหลนะครับ เพื่อที่นักเรียนเนี่ยจะได้รู้จักว่ากลศาสตร์ของไหลเนี่ยศึกษาเกี่ยวกับอะไรนะครับ โดยเริ่มต้นเนี่ยนะครับเราก็มาทบทวนนะครับ ความรู้เก่ากันก่อนนะครับ คำถามแรกนะครับสสารเนี่ยมีกี่สถานะนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้เนี่ยนักเรียนคงทราบอยู่แล้วนะครับเพราะปกติสสารก็จะประกอบด้วยนะครับมีสถานะนะครับ ของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สนะครับ สถานะที่มันละเอียดกว่านี้นะครับ หรือว่า มีความ advance กว่านี้นะครับ ก็น่าจะได้เรียนตอนมหาวิทยาลัยนะครับ เช่นพวกพลาสมาอะไรเงี้ยเนาะนะครับ แต่ในขณะนี้ม.ปลายก็เรียน basic ไปก่อนนะครับ ทีนี้คำถามที่สองนะครับ ของไหลเนี่ยต้องเป็นของเหลวเสมอไปหรือไม่นะครับ ก็ไม่เสมอไปเนาะ แก๊สเนี่ยก็เป็นของไหลเช่นเดียวกันนะครับ คำถามต่อมานะครับ นักเรียนคิดว่าของเหลวและแก๊สเนี่ยมีรูปร่างนะครับ หรือ shape แล้วก็มีปริมาตรหรือ volume นะครับ คงตัวหรือไม่นะครับ อันนี้นักเรียนก็ทราบดีอยู่แล้วเนาะ ของเหลวเนี่ยก็จะมีรูปร่าง ไม่คงตัวถูกไหมครับ เช่นนักเรียนเนี่ยเอาน้ำไปใส่ขวดนะครับ รูปร่างมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุเนาะ เช่นเดียวกับแก๊สนะครับ เอาแก๊สเนี่ยไปบรรจุภาชนะ ที่มีรูปร่างแบบไหน มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะบรรจุนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สรุปได้ว่า ของเหลวและแก๊สเนี่ยมีรูปร่างไม่คงตัวนะครับ ในทางตรงข้ามนะครับ ปริมาตรเนี่ย สำหรับของเหลวเนี่ย ก็จะมีปริมาตรคงตัวถูกไหมครับ เช่นสมมติว่านักเรียนเนี่ยเอาน้ำสองร้อยห้าสิบซีซีเนี่ยไปใส่ในขวดนะครับ น้ำก็จะมีปริมาตรสองร้อยห้าสิบซีซีนะครับ ในขณะที่นักเรียนสมมติว่านักเรียนเอาไปเทใส่แก้วนะครับ น้ำอยู่ในแก้วก็จะมีปริมาตรสองร้อยห้าสิบซีซีเช่นเดิมนะครับ ทั้งนี้เนี่ยก็คือ มันอยู่ในสภาวะคงตัวเนาะก็คืออยู่ใน บริเวณที่มีความดันอุณหภูมิคงที่นะครับ ปริมาตรของของเหลวเนี่ย ก็จะคงตัวนะครับ ในทางตรงข้ามนะครับสำหรับแก๊สเนี่ย มันจะมีปริมาตรไม่คงตัวนะครับ เช่นสมมติว่าเราเอาแก๊สเนี่ยไปอัดใส่ถังนะครับ แก๊สก็จะมีปริมาตรเท่ากับปริมาตรของถัง แต่ถ้านักเรียนเนี่ยไปปล่อยแก๊สในห้องที่มีรูปร่าง ทรงสี่เหลี่ยมนะครับ ปริมาตรของแก๊สเนี่ยก็จะมีปริมาตรเท่าห้องนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปริมาตรของ ปริมาตรของแก๊สเนี่ยก็จะไม่คงตัวนะครับ ในขณะที่ปริมาตรของของเหลวเนี่ยก็จะคงตัวนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยนักเรียนก็ น่าจะมีความรู้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับแต่อันนี้เนี่ยมาทบทวนเฉยๆนะครับเผื่อลืมนะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดูเกี่ยวกับวิชากลศาสตร์ของไหลนะครับว่ามันเป็นยังไงนะ ก่อนอื่นนะครับเริ่มจากคำว่าของไหลเนี่ยของไหลก็คือ to flow นะครับก็คือที่มันไหลได้ flow ได้นะครับ โดยของไหลเนี่ยก็จะแบ่งเป็นของไหลอุดมคตินะครับ ideal fluid นะครับกับของไหลจริงนะครับหรือว่า real fluid นะครับ ของไหลจริงเนี่ยก็คือของไหลในธรรมชาติที่เราพบเจอนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยค่อนข้าง อธิบายได้ยากเพราะว่ามีความซับซ้อนนะครับ ต้องใช้คณิตศาสตร์ชั้นสูงนะครับในการช่วยอธิบายพฤติกรรมของมันนะครับ ในขณะที่ถ้าเป็นของไหลอุดมคติเนี่ยเราสามารถศึกษามันได้นะครับโดยใช้คณิตศาสตร์พื้นฐานเนี่ยช่วยในการอธิบายมันได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยในระดับชั้นม.ปลายนะครับหรือว่าในระดับมหาวิทยาลัยอุดมศึกษาเนี่ยครับปีหนึ่งปีสองเนี่ยก็ยังศึกษา กลศาสตร์ ยังศึกษา ของไหลอุดมคติอยู่นะครับเพราะว่าศึกษาได้ได้ไม่ยากนะครับไม่มีความไม่ไม่ซับซ้อนนะครับใช้สามารถใช้คณิตศาสตร์ ที่ไม่ advance เนี่ยอธิบายมันได้นะครับ ตัว ideal fluid เนี่ย บางทีเราก็ จะทราบว่ามันก็คือของไหลที่ไม่สามารถบีบอัดได้นะครับหรือว่า incompressible นะครับ fluid นะครับ ของไหลที่ไม่สามารถบีบอัดได้เนี่ยก็ถ้าพูดในหนึ่งก็คือ ความหนาแน่นมันคงที่นะครับ ถ้าความหนาแน่นไม่คงที่เนี่ยเราก็จะสามเราก็อธิบายมันยากแล้วเพราะพฤติกรรมมัน มันจะอธิบายยากเนาะซับซ้อนเพราะว่าถ้าความหนาแน่นมันมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ก็จะมีมีความซับซ้อนที่ต้องอธิบายมันหรือว่า อะไรต่างๆเพิ่มเติมมาเยอะนะครับเพราะนั้นเนี่ยในในชั้นนี้ก็จะเรียนแค่ ของไหลอุดมคตินะครับซึ่งมีความไม่ซับซ้อนนะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดูวิชากลศาสตร์ของไหลนะครับ ซึ่งมันจะแบ่งย่อยเป็นสอง วิชาย่อยนะครับอันนี้พูดง่ายๆว่าแบ่งเป็นสอง สอง สองวิชาย่อยหรือว่าสองประเด็นย่อยนะก็คือ เราศึกษาของไหลที่มันเป็นของไหลที่อยู่กับที่นะครับหรือของไหลที่มันอยู่อยู่นิ่งนะครับก็คือ fluid static นะครับ หรือว่าของไหลสถิตนะครับ static ก็แปลว่าสถิตหรือว่าอยู่อยู่กับที่นะครับก็คือของไหลที่มันอยู่นิ่งๆนะครับเช่น สมมติว่าเรามีน้ำเนี่ยมันอยู่ในถัง เราก็จะสามารถอธิบายพฤติกรรมของ น้ำที่อยู่ในถังนั้นได้นะครับอันนี้ถือว่าเป็นของไหลสถิตนะครับ แต่ถ้าเราสนใจ อากาศเนี่ยที่ไหลผ่านสมมติว่ามีอากาศเนี่ย เคลื่อนที่ออกมาจากเครื่องปรับอากาศใช่ไหมครับ อันนั้นคือเป็นของไหลที่มันเคลื่อนที่เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะศึกษาพฤติกรรมของมันเนี่ย อันนั้นนะก็คือพลศาสตร์ของไหลนะครับหรือว่าของไหลที่มันเคลื่อนที่ fluid dynamic นะครับ dynamic ก็คือ พลวัตนะครับมีมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาหรือมีการมีการเปลี่ยนแปลงตามเวลานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในบทเรียนที่เราจะเรียนเนี่ยเกี่ยวกับกลศาสตร์ของไหลนะครับเราก็จะแบ่งย่อยเป็นของไหลสถิตนะครับ แล้วก็ ต่อมาเราก็จะศึกษา พลศาสตร์ของไหลนะครับซึ่งจะอยู่ตอนท้ายของบทเรียนนะครับ ซึ่งก็มีความสำคัญทั้งคู่นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วเราก็ไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ในเรื่องย่อยต่างๆนะครับ สวัสดีครับ